จากความคิดของหลวงปู่ปั่นเจ้าอาวาสวัดหนองกระทุ่มเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันหน่อยค่ะ
ครับ โอ้โห นี่ต้องคุยกันดีๆก่อนนะ ไม่ใช่ไปถึงสั่งคนละถ้วยคนละถ้วยนะ
โอ้โห
ได้มาถ้วยยักษ์แบบนี้นะ
เขาก็ไม่ผิดนะอยากกินอะไรก็สั่งเพื่อนเขาบอกแล้วไงโอ้โหแต่จะหมดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
มาดูคุณทางด้านของนายอำนวยเกิดฤทธิ์นะคะเป็นสมาชิกอบต.หนองกระทุ่มแล้วก็เป็นกรรมการวัดก็เล่าแบบนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยทางวัดเขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวสำหรับเลี้ยงญาติโยมที่มาทำบุญ
ดั้งเดิมเราขายชามละบาท พอชามละบาทเนี่ยคนก็พอทานเสร็จ มาทานกำลังติดลมกำลัง
แต่ปรากฏว่ามีครอบครัวหนึ่งค่ะไม่ยอมทานเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวเป็นหนี้สงฆ์
ครับ อ๋อ
กรรมการวัดทราบเรื่องก็เลยไปปรึกษาหลวงปู่ปั่นก็เลยมีให้ทางวัดเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวราคาชามละ1 บาท
ครับ
จะได้กินได้อย่างสบายใจไม่